อยู่กาลานเนี่ย
รอกูแป๊บเฮียจี
มันอยู่บ้านมันอยู่บ้านมันอยู่บ้าน
ใช่
อยู่บ้านมันอยู่บ้าน
มึงเห็นรถคุรุมาแดงไงไหม
รถ ความเป็นโซ่แดงสองคันเลย
เอ้ยไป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 
ไปดิไปดิ
รอรอรอมึงซุ่มไว้ซุ่มตัวไว้ซุ่มตัวไว้ซุ่มตัวไว้
บ้านมันหรือบ้านสูตรเรือสูตรครีม
เออ
ตรงหัวโค้งใช่ปะล่ะโอ้
ทุบทุบกระจกทุบกระจก
ยิงแล้วเดี๋ยวกูเปิดแค่นั้นนะใครยิงกูเปิด
รอรอ
ใส่หมวกใส่หมวก
มึงรู้ป่ะเนี่ยเหมือน จี พี จะไปบ้านด้วยเปล่าไม่รู้นะระวัง
ใส่หมวกละ
มึงอย่าเพิ่งใส่หมวกดิเดี๋ยวเปิดเจอตำรวจ
ไม่สนไม่สนไม่สน
อ่าไม่สน
หมู
ออกไปคันหนึ่งแล้วนะ
ไหนบ้านไหนไม่เห็นมีเลยบ้านมัน
ข้างหลังข้างหลังเห็นปะสิ่งแดงอ่ะแล้วสิ่งแดงอ่ะ
นั้นบ้านสูตรน้ำสูตร
คามาโชเจอคามาโช
สุดท้าย
อย่าเพิ่งไล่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 
คามาโชแดง
คามาโชแดงมันออก
ไง จี บี เนี่ย
จี บี อยู่ไหน
หลังนี้หลังนี้ออโต้
หลังคนละหลัง
หลัง จี บี เนี่ย จี บี ไปเร็วโอ้คนละหลังเว้ย
มันอยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยไล่ยิงอยู่เนี่ย
ตรงไหนอะ
สวนสาธารณะ คนละหลังกันเลย
แล้ว แล้ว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 
ไม่คามาโชมันออกมาตรงนี้คามาโชแดงอ่ะ
ไม่คามาโชแดงมันสวนลูกกูไป ฆ่ามันไอ้ที่จีบี
เห็นแล้วเห็นแล้วจีบีอ่ะ
ตามมัน
เข้าไปไหน
จะแรงแค่ไหนวะกูอยากจะรู้เหมือนกัน
เกินไอ้เหี้ย
เอ้าไม่ได้มาทางนี้
เพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงพี่ตำรวจจะมา
ยิงกันใหญ่เลย
ยิงหัวซุกหัวซุนแล้วไปแล้วหาตำรวจแล้ว
นี่กูเจอคุรุมะแดง
ออกไฮเวย์โรงพยาบาล
มันออกไฮเวย์
ไม่ใช่คันนี้มันจอดนานแล้วไปเลยไปเลยออกเลย
โรงพยาบาล
เมื่อกี้บนนี้เพิ่งยิง
เราไม่ยิง
กูอยากจะรู้สักแค่ไหนว่าจะแรงสักแค่ไหนไอ้จีบี
เออมึงออกจากตรงที่พวกเคียนี่ยิงก่อนเลย
มันปล้นมันปล้นกันมันจะปล้นมันจะปล้นร้าน
เราก็ออกเลยไล่ล่าไล่ล่า
ตลาดกลาง
พวกมันเหรอหรือพวกไหนที่ปล้นร้านอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้พวก
คือพี่จะตามผมไหมถ้าพี่ไม่ตามผมผมจะ
ตามมึงอยู่ไหน
ตรงกระดาษตลาดกระดาษจ๊อบกระดาษจ๊อบไปตลาดแล้วเอากระดาษ
เอาเข้ากระลาด
ได้ดีงั้น
ก็บัมได้ดิอย่างนั้นน่ะมันไม่หลุด
ยิงมาแล้วนี่
อ๋ออยู่ก็ไว้ไว้คือจะเอาตำรวจ
มาแล้วอยู่หน้าโรงพยาบาลแล้วอยู่หน้าโรงพยาบาลแล้ว ตำรวจมาไหมอ่ะอย่าเพิ่งยิงดิอย่าเพิ่งยิงไล่ไล่ไปก่อนดี
มาอยู่ใครยิงเราเอา
อย่ายิงนะ
พี่อย่าเพิ่งยิง
เอ้า
เออใครยิงเมื่อกี้มีคนยิง
ไม่มี
ยิงไม่ใช่เรา
ไปก่อนเลยอย่างนั้นแยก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 
โดนซัดละโดนซัดละ
อยู่ไหน
เออ
มันจะโดนตำรวจ
อยู่ไหน
มันเป็นโดนฝ่ายโดนไล่อีกแล้วผมอยู่ตลาดจ๊อบพี่
ยิงยิง
เนี่ยถึงแล้ว
ยิงยิง
คารถ
ยิงยิงยิง
มาแล้วเนี่ย
ตายคารถ
มึงตายแล้ว
ไป
เออสวยอะ
หลุมเข้าหลุมเข้าหลุมเข้าหลุม
ตัวใครตัวมันแล้วกัน
ช่วยไปช่วยเพื่อน
ต้องช่วยพี่เอาตัวรอดไปเลย
ยิงไอเดฟโซนเลย
ตำรวจมาตำรวจมาแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
โซนเลยเฮียเฮีย
ไปดิไป
รถกูพังอีกยางแตก
ไล่เราเนี่ย
จีบีมาไล่เราอ่ะ
ไปยิงสวนเพียงยี่
ไม่ไล่แล้วไม่ไล่แล้ว
ยิงสวน ยิงสวนอย่ายิงสวน
อย่าไปเลยยี่อย่าไปอย่าไปหา
ซ่อมรถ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 แล้วไปเอาต่อ
ไปอีกเข้าไปอีกเข้าไปอีกใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งบวก
สีแดงมากมาก
ใจเย็นอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก
ให้มันตามให้มันตามให้มันตาม
มาทางธนาคารได้ปะ
ไม่ชอบตามอยู่ได้ได้ได้
มาโชว์อ๋อกูเห็นละ
เราออกรอบนอกตรงจกปูนในนี้ได้ปะ
ตลาดเก่าอยู่ตลาดเก่าแล้ว
มาจกปูนในนี้ได้ปะที่มันทางออกไฮเวย์อะแต่ไม่ใช่ออกไฮเวย์เส้นหลักอะ
ได้ได้
ลงจกปูนเดี๋ยวซ้าย
เดี๋ยวผมรอไป เดี๋ยวผมรอไปเดี๋ยวผมรอไปออกไปข้างนอกเลยก็ได้นอกเมืองเลย
เดี๋ยวซ้ายถอยหลังถอยหลัง
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็ได้
คุรุมะตามไปแล้วนะ
เดี๋ยวซ้ายนะอันนี้
ผมผมรอออกนอกเมืองแล้วไปตกจกน้ำมันอะ
จกน้ำมันไปจบจกน้ำมันเลย
คุรุมะตาม
ไฮเวย์อะ
เออ
ผมพยายามล่อให้เขามาโชว์มันขี่ทันผมอยู่
มึงมึงลงทางไฮเวย์หรือทางไหนอะ
มันตามไฮเวย์ไฮเวย์
ตามไปแล้วนะมันตามไปแล้วนะมีดำ
ตามมันเยอะ
เขาอยู่ข้างหลังใช่ไหม
นี่ไง
ชนชนเอง
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงเราตามไปก่อนดิตามไปดิตามไปดิ
ไอ้เหี้ยนี่หลุดไอ้เหี้ยนี่หลุดไอ้เหี้ยคือลูกม้าแดงหลุด
อย่าไปเปิด
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดโอ้มันเปิดแล้วมันเปิดแล้ว
มันเปิดแล้วมันเปิดแล้ว
เราไปช่วยมันช่วยฝั่ง
เปิดไหนเปิดไหนเปิดไหน
ข้างหลังข้างหลัง
หลัง
นั่นแหละเออคันเนี้ยเอาดิเอาเจเตอร์ดิ
ดิงดิงดิง
ตามสองดำยาตามสองดำ
โดนกูโดน
ได้แต่หน้าพี่คันนี้ยิงหลังไม่เข้า
รถมันคันยางแตกคันนึงรถมันคว่ำคันนึง
คว่ำมันคว่ำ
กลับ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 
มันยิงหน่อยมันคว่ำ
ยิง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 แดงยิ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 ง
กลับไปอีก
ยิงเลยยิงเลย
จอจอจอยิงจอดิ
ตายตาย
เจ็บ
ตาย
ตาย
ตายหนึ่งเอาบนรถแดง
พีมียิงไอพีมีหน่อยยิงไอพีมีหน่อยมันเดิน
ยิงอยู่
เอ้ยใช้บัฟใช้บัฟ
ยิงมันดิตายเออ
ใช้บัฟมันใช้บัฟ
ถอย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 
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
ไปไปถอยถอย
ถอยถอยตำรวจจะมาถอยถอย
อุ้ยมันมาเพิ่มอีกได้ไงอ่ะ
มาเพิ่มอีกนะมาเพิ่มอีกนะมาเพิ่มอีกนะ
ถอยถอย
ถ่ายไว้ก็โกโปรไว้โกโปรไว้
โกโป อยู่โกโปอยู่ทั้งไอซีมีทั้งไอ
ขึ้นขวาเลยขึ้นขวาเลยขึ้นขวาเลย
ขึ้นขวาขึ้นขวา
เอาไป ใครมายิงเพิ่มมาออดี้ใครอะ
ออดี้เพื่อนเรา
ผมออดี้ผม
ไม่ได้ไม่ได้
ไปไปไปกลับไป
โดนอยู่ โดนอยู่หน้าโรงพยาบาล
กลับไปอยู่กลับไป
ไปไหนไม่ได้เลยไปไหนไม่ได้เลยรถตกรถตก
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ล่างโรงพยาบาลไฮเวย์ล่างโรงพยาบาล
ไม่ต้องมารับไม่ต้องมารับไปเลยไปเลยผมได้แล้วละ
ลงไป
ไม่ต้องนะไม่ต้องพี่เดี๋ยวผมหนีเอง
เอา
อยู่ไหนมาช่วยแล้วเห็นแล้ว
อยู่ล่างโรงพยาบาลอยู่ล่างโรงพยาบาลหนีละหนีละ
เห็นแล้ว ยิง ยิงพี่แดง
ไปดิไปไหน
ตัวลงรถตัวลงรถ
จะมาเปล่าผมรอดแล้วผมรอดแล้ว
ไปแล้ว
รอดแล้วถอยก่อน
ครับ
เกือบตายพี่น้องจากโรง
ตายหนึ่งตายหนึ่งไปเลยไปเลยถอยถอยยูยี่ถอย
ถอยแล้วพี่ชายถอยแล้วพี่ชายอันดับสองตามไม่ทันแน่นอน
ถังด้วยเล่นนะ
กูโดนแทนแล้ว
ไหน
นี่อยู่ไม่ต้องไม่ต้อง
หนีเยอะหนีเยอะหนีเยอะ
พี่มัวแต่ยิงซ้ำอ่ะ
ไม่เจเยอะเจเยตาย
ไม่คนละคันเลยพี่
พอแล้วพี่แดงพอแล้ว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 
มีขึ้นมา
ต้องยิงล้อมัน
ตำรวจออกไปแล้วตำรวจออกไปแล้ว
มันวนกลับมันวนกลับไปเลย
อยู่หลังสอนอตำรวจ